อ่าโอเค มาแล้วนะคะ ต่อเลยนะคะ อ่ะเมื่อวานนี้คุณครู คุณครู อ่ะบอกว่าเมื่อสารได้รับความร้อนนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อสารได้รับความร้อน สารบวกความร้อนตัวนี้นะ อ่า การเปลี่ยนแปลงของสารก็จะเปลี่ยนไปอยู่สองรูปแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือ เมื่อได้รับความร้อนแล้วนั้นน่ะ สารนั้นๆอุณหภูมิเปลี่ยนแต่สถานะไม่เปลี่ยน ซึ่งสถานะของสารมีสามสถานะดังนี้ นะคะ ทีนี้เราจะหาปริมาณความร้อน ปริมาณความร้อนก็คือ Q Q ปริมาณความร้อนในกรณีที่อุณหภูมิเปลี่ยนแต่สถานะไม่เปลี่ยนเนี่ย เราหาได้จาก Q เท่ากับ M C เล็กทูน่า delta T อ่ะท่องพร้อมกันนะคะ M C เล็กทูน่า delta T อ่ะ M C เล็กทูน่า delta T นะ เห็นไหมคะ พวกเราก็จะจำได้ อ่า เมื่อ Q คือปริมาณความร้อนนะคะ M คือมวลของสาร ปริมาณความร้อนมีหน่วยเป็นจูลนะ M มีหน่วยเป็นกิโลกรัม มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ และ C เล็กทูน่าคืออะไรคะ คือ ความร้อนจำเพาะนะคะ ความร้อนจำเพาะของสารนั่นเองนะคะ มีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมดอทเคลวินนะคะ และตัวสุดท้ายคือ เดลต้า T นะคะ ตัวสุดท้ายคือ เดลต้า T เดลต้า T คืออุณหภูมิที่ปป <laughs> คืออุณหภูมิ อุณหภูมิ คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไป นะคะ ซึ่งเราหาได้จาก T มาก ลบ T น้อย นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่าง อ่ะ สวัสดีพวกเรานะคะ สวัสดีอีกอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างใหม่นะคะ พวกเรา เขียนต่อเลย เขียนวันที่แล้วก็เขียนตัวอย่างต่อเลยก็ได้ นะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่มาไม่ทัน มาไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้พวกเธอดูอยู่สองคน <laughs> อ่ะ คนไหนที่มาไม่ทันหรือ ยังติดธุระอยู่ พวกเราก็มาดูย้อนย้อนหลังแล้วก็เขียนมาส่งครูตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ในวันที่เราเจอกัน ในวันที่เราเจอกัน อ่ะ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อี เอ็กซ์ หนึ่ง เขาว่าจงหาปริมาณความร้อน อ่ะ ปริมาณความร้อนแล้วนะ ถึงความร้อน ความร้อน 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 ความร้อนคือ Q เห็นไหมคะ ขีดไว้แล้วก็เขียนไว้เลย ที่ทำให้น้ำมวล เอ้า มวล เจอมวลอีกแล้ว หน่วยกิโลกรัม มวลคือ M นี่ให้พวกเราเขียนไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่อุณหภูมิ เอาที่อุณหภูมิตรงนี้ครูคือบเขียนโจทย์ต่อ ที่อุณหภูมิ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน นะคะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น สามร้อยแปด เคลวินนะ แสดงว่าพูดถึงเรื่องอุณหภูมิ ต้อง ต้องคิดถึง T แน่นอน ใช่ไหมคะ อ่า T มีสอง T กี่ T ดี สอง T อ่ะ ดูค่าของมันนะคะ ตัวไหนจะเป็น T มาก T น้อย เราก็ดูค่าของมัน สองร้อยเก้าสิบแปด กับ สามร้อยแปด แน่นอน ตัวนี้เป็น T มากนะคะ และตัวนี้คือ T น้อย อ่ะ พวกเราเขียนไว้แบบนี้ก็ได้ อ่ะ และความร้อนจำเพาะคืออะไรคะ C เล็กทูน่า อ่า เห็นไหมคะ C เล็กทูน่า มีค่าเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก จูลต่อกิโลกรัม dot เคลวิน นะ ข้อนี้เขาให้หาอะไร เอาใครไม่รู้ ใครไม่รู้ มาวิ่งอ้อมครูสิบรอบ <laughs> ข้อนี้เขาหานี่ไง จงหา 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 จงหาปริมาณความร้อน เพราะฉะนั้นข้อนี้ ให้หา ปริมาณ ความร้อนนะคะ อืม นั่นคือ Q หาปริมาณความร้อนจากไหนล่ะ ก็จากสมการที่หนึ่งไง กรณีนี้เขาพูดถึงสถานะไหมคะ พูดไหม พูดถึงสถานะหรือเปล่า ไม่ได้พูดถึงสถานะเลย บ่มีสถานะก็ต้องเข้าใจ อะไรถึงอะไรนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาไม่ได้พูดถึงสถานะนะ เขาพูดถึงเรื่องอุณหภูมิ อุณหภูมิที่เปลี่ยนไป แสดงว่ามันก็เข้าแบบที่หนึ่ง พอแบบที่สองครูยังไม่ได้พูดนะ ตัวนี้คือแบบที่หนึ่งอยู่นะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบที่อุณหภูมิเปลี่ยน อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะหาปริมาณความร้อนได้จากอะไร Q เท่ากับ M C เล็กทูน่า แล้วก็อะไรนะ เดลต้า T นั่นเอง เห็นไหมคะ อ่ะ เรามาแตกสมการอีก อ่ะ M ก็คือ M อ่ะเรียนถ้าตัวแปรมันติดกันอยู่แบบนี้นะคะ แสดงว่ามันคูณกันอยู่นะ อ่ะ ถ้าเราเขียนใหม่ M คูณ C เล็กทูน่าคูณ เดลต้า T คืออะไรคะ ครูบอกแล้วว่าคือ T มาก ลบกับอะไรนะ ลบกับ T น้อย นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าทีละตัว อ่ะ ตอบพร้อมกัน พร้อมกันอยู่บ้านพวกเธอนั่นแหละ M ในที่นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ดูในโจทย์ ดูในโจทย์ เห็นตัว M ไหม นี่ไงตัว M อยู่นี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็แทน หนึ่ง ลงไป เห็นไหมคะ คูณกับอะไร C เล็กทูน่า คือตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน นี่ไง C เล็กทูน่า นี่คือค่าของมันนะคะ ค่าของมัน อืม คูณกับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะคะ คูณอยู่กับ T มาก ข้อนี้คือ สามร้อยแปด นะคะ ลบ T น้อยคือ สองร้อยเก้าสิบแปด อ่า เห็นไหมคะ หนึ่งคูณสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหกได้ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ ข้างในวงเล็บนี้ลบกันเหลือ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คูณ สิบ คือ สี่หมื่น อ่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ปริมาณความร้อนมีหน่วยเป็นอะไรคะ จูลไม่จูล จูลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ปริมาณความร้อนที่ทำให้ ที่ใส่เข้าไป อ่า ที่ทำให้น้ำมวล หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย มีอุณหภูมิเปลี่ยนไปจาก สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน อ่า ไปเป็น สามร้อยแปด เคลวิน เขาใช้พลังงานความร้อนทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จูลนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายนะคะ เขาให้หาปริมาณความร้อนแล้วก็เอาสูตรความร้อนแบบที่หนึ่งมาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โอ้ยหายไปไหนนักเรียนคะ พวกเราหายไปไหนเอ่ย มีสองคนมาดูเองไม่เป็นไร สองคนก็ถือว่าโอเคนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นเพื่อนครูครูจะได้ไม่พูดคนเดียว มีใครเซฮัลโหลครูไหม ครูปัด อ๋อ อยากเรียนนำครูย้อนเสียงเพลงนี่แหละ <laughs> โอเค บรรยากาศหนาวมาก โอเค สุดยอด มันหนาวอีหลี หนาวมากเลย ถ้าพวกเรามาก็คงจะได้เรียนอยู่ข้างนอก ไม่รู้มันวันนี้มันเย็นมากๆ อยู่นี่ค่ะ โอเค มีใครสงสัยหรือเปล่าเอ่ย ข้อนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ยูค่ะ โอเค อ่ะ มา เราจะสู้ลมหนาวไปด้วยกันนะคะ หน้าหนาวปีนี้ เธอบ่อยู่ บ่ฮู้สิกอดไผบ่แล้ว โอเค เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ อ่านจดพร้อมกัน จงหาปริมาณความร้อนที่ให้แก่มวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ถ้าพวกเธออยู่พวกเธออ่านแบบนี้แน่นอน <laughs> ยัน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 พวกเธอน่ะ เหมือนแบบสวัสดนั่นแหละ อันเดียวกัน อ่ะ จงหาปริมาณความร้อนที่ให้แก่มวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ฮึ บัดนี้คือองศาเซลเซียสเนาะบาดนี้ มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ความร้อนจำเพาะของน้ำเหมือนเดิมเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก จูลต่อกิโลกรัมดอทเคลวิน อ่ะ เหมือนเดิม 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 คือเก่า <laughs> มันเป็นเพลงสมัยครูพวกเธอไม่ ไม่รู้หรอก อ่ะ เรามาดู จงหาอีกแล้ว หาอยู่เบิดปี หาปริมาณความร้อน เขียนไปเลย Q ที่ให้แก่น้ำมวล น้ำคือ น้ำคือ น้ำมวล M น้ำคือสารที่มีมวล M M คือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ยี่สิบห้า เนี่ย ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ มีอุณหภูมิสูงขึ้น พูดถึงอุณหภูมิแน่นอน ตัวนี้ก็ต้องเป็น T แต่จะ T มาก T น้อย ก็ต้องดูค่า T นั้นๆก่อนนะคะ ยี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า โอ้ แน่นอน ใครยังวัดไม่ได้เนี่ยว่าตัวไหนมากตัวไหนน้อย ยี่สิบห้า ก็ต้องเป็น T น้อยนะคะ T น้อย T ที่มีค่าน้อย และอะไรคะ เจ็ดสิบห้า องศาคือ T มาก ความร้อนจำเพาะคืออะไรนะ คิดถึงปลากระป๋อง ซีเล็กทูน่า เห็นไหมคะ เปลี่ยนอะไร ข้อนี้ ข้อนี้ก็ยังเปลี่ยนอุณหภูมิอยู่เหมือนเดิมนะ สถานะเปลี่ยนไหม ไม่ได้เปลี่ยนนะ เขาไม่ได้พูดถึงสถานะเลย ข้อนี้ อ่ะ เราก็มาทำโจทย์นี้ได้เลยนะ จงหาปริมาณความร้อน อุ้ย มาอีกแล้ว หา Q หา Q ได้จากอันไหนคะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนสถานะแต่เปลี่ยนอุณหภูมิก็มีสมการเดียว คือ Q เท่ากับ M C เล็กทูน่าแล้วก็เดลต้า T เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่ายถ้าพวกเราค่อยๆจำ อยากนอน โอ้ย อยากนอนจังใดเดี๋ยวนี้ สิริพันธ์ สิริพันธ์ต้องเอาแบบหูฟัง เอาเธอเอาใส่ เธอใส่หูฟังแล้วเธอกับเบิงครูแล้วเธอกับย่างอ้อมเฮียนเธอจะได้บ่อยากนอน เข้าใจบ่ <laughs> แต่ขนาดหนูนั่งเบิ่งอยู่หนูหนูยังบ่เข้าใจอยู่ส่วนหนูไปย่างหนูก็สิวินพอดีละบัดนี้ <laughs> อ่าสู้ๆนะคะ นักเรียนทุกคน สู้ๆกับลมหนาวครูก็นั่งอยู่นี่แหละ คนเดียวว่าแวะๆพูดแวะๆอยู่นี่แหละกับอยู่ในโรงเรียนนี่แหละอ่ารอพวกเรามานะคะ อยู่อย่างเหงาๆมันก็เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> วันนี้นำโชคไม่ออกบ้านแน่นอนเพราะว่ามันหนาวบ่ซั้นมันมันขี่รถบ่ายคู่อยู่นี่แล้ว อ่ะ โอเค หาปริมาณความร้อน นี่ไงก็หาจาก Q เท่ากับ M C เล็กทูน่า delta T เห็นไหมคะพวกเธอจะร้องเป็นเพลงก็ได้นะ M C เล็กทูน่า delta T <laughs> นั่นแหละ มันจะได้จำได้ M C เล็กทูน่า delta T อืม ยังไงก็ได้ ขอให้พวกเราจำได้ ถ้าถ้าสมการตัวแปรติดกันอยู่แบบนี้แสดงว่ามันคูณกัน ใช่ไหมอ่ะเราก็ทำเหมือนข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็เป็น M คูณกับ C คูณกับ delta T คืออะไรคะ T มาก ลบ T น้อยนะคะ T มากลบ T น้อยอ่ะเราก็มาแทนค่า M M คือตัวไหนคะ M คือนี่ไง คือ ศูนย์จุดห้า อ่า ศูนย์จุดห้า คูณ C เหมือนเดิม C คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคะอยากนอน หามนอนได้ หามนอนได้ อ่ะ คูณตอบพร้อมกันค่ะ พวกเราต้องช่วยกันตอบนะคะ พวกเราจะได้ไม่ง่วงนอน ให้ ให้สมมุติบรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องเรียนนะ เห็นไหมคะ เอาเกิดอะไรขึ้น What happened?
อุ้ยมันหายไปเหรอ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ อ่ะ ให้พวกเรานึกถึงการตอบในห้องเรียน <laughs> การตอบในห้องเรียน ก็มีค่าเท่ากัน เอาตอบมาพร้อมกัน ทีมากคือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบ ห้า ลบ ทีน้อยคือ ยี่สิบห้า นะคะ ไปแล้วเด้วันนี้เมาแพทคู่กันเลย เจ็ดสิบห้าลบยี่สิบห้านะคะ ศูนย์จุดห้า คูณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ศูนย์จุดห้า ก็เปรียบเสมือน หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็จะเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หารสอง ถูกปะ จะได้เท่าไหร่คะ ได้ เท่าไหร่เอ่ย ได้สอง เท่าไหร่ฮะ สองพันเท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย จุด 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 ได้ สองพันเก้าสิบสาม นะคะ สองพัน เก้าสิบสาม คูณอยู่กับ เจ็ดสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบห้า เหลือ ห้าสิบ นะคะ คูณกันได้ โอ้โห เยอะเลย หนึ่งแสนสี่พัน หกร้อยห้าสิบ จูลนั่นเองนะคะ เยอะไหมเนี่ย เยอะไหมคะ ก็ต้องใช้พลังงานความร้อนเยอะเพราะอะไร เพราะมันทำให้น้ำที่อุณหภูมิห้องอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ย สูงเป็น สูงขึ้นนะ จนอุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ก็เกือบเดือดเลยนะ ก็มีน้ำขึ้นมาเลยนะ ก็ร้อนพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ ปริมาณความร้อนเยอะพอสมควร เป็น หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยห้าสิบ จูล อ่ะ ทีนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในข้อที่หนึ่งทำไมใช้เคลวิน แล้วทำไมในข้อที่สองอ่ะ ทำไมใช้องศาเซลเซียสล่ะ เพราะเมื่อเราคิดออกมาแล้วนะคะ ผลต่างของอุณหภูมิมันมีค่าเท่ากัน อ่ามีค่าเท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในอุณหภูมิ เคลวินหรืออยู่ในอุณหภูมิองศาเซลเซียส ก็จะมี ผลต่างของอุณหภูมิเท่ากันเหมือนกันนะคะเนี่ยอย่างเช่นข้อนี้ ถ้าเกิดครูจะเปลี่ยน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเป็น เคลวินครูก็บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม อันนี้ก็บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อนำมาลบกันมันก็จะได้ผลต่าง ห้าสิบ เหมือนกัน นะพวกเราไปลองทำดู นะคะ โอเควันนี้เราติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรก็พยายามสอนพวกเราจนได้สองตัวอย่าง นะคะ ให้พวกเราเขียนใส่สมุดเหมือนเดิมนะแล้วก็ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมอ่ะขีดเส้นใต้นะคะแล้วก็เขียนวันที่กำกับไว้เลยว่าที่เราเรียนวันนี้ คือวันที่ สิบสองครูจะเขียนศูนย์หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่ง หกสี่ อ่ะ จบแล้วนะคะเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ นะคะครูจะมาเจอพวกเราทุกวันเลยดีไหมดี <laughs> ครูตอบเอง โอเคแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ